Thank you. สวัสดีครับผมมนัทพงเงินธนงนะฮะหรือกบนะครับเป็นผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับและตอนนี้นะฮะจากที่ผมได้มาเป็นผู้ช่วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและได้ใกล้ชิดกับท่านโกจงชำนาญศรีสวัสดิ์ได้มองเห็นครับถึงความตั้งใจของโกจงครับเพื่อที่จะนํานวัตกรรมนวัตกรรมเป็นหนึ่งใน4อย่างที่ท่านประธานสภานะครับได้ดําริบอกว่าจะต้องเติมเติมให้ผู้ประกอบการทางด้านการท่องเที่ยวครับ ที่ลักษณะคล้ายๆเคเชฟเคชฟคือขาด้านหนึ่งคนที่มีกาําลังมีศักยภาพก็จะดําเนินธุรกิจของตัวเองไปได้แต่คนที่มีความสามารถน้อยลงหรือแทบไม่มีความสามารถเหมือนเคขาล่างตรงจุดนี้ครับแม้กระทั่งการเติมทุนเข้าไปก็ยังยากการเติมนวัตกรรมการเติมความรู้และเติมคนเข้าไปในอุตสาหกรรมท่องเทีย่ยวยิ่งยากไปใหญ่ครับและวันนี้สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวประเทศไทย ได้นํานวัตกรรมตัวหนึ่งขึ้นมาครับที่เรียกว่า e a s y w เว็บ u ัว a s y Web t เว็บเป็นเว็บที่จะทําให้การขายของคุณง่ายยิ่งขึ้นครับง่ายอย่างไรครับเพียงแค่ท่านมีเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ขึ้นมานะครับท่านก็จะสามารถที่จะประกอบอาชีพได้แล้วนวัตกรรมตัวนี้นะครับเป็นการรวบรวมเอาสินค้าทางด้านการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์รถเช่าโรงแรมร้านอาหารและอีกหลากหลายเลยครับที่จะสามารถนำมาขายได้ในแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้น แพลตฟอร์มนี้จะมีคนดูแลให้มีคนดูแลหลังบ้านให้อัปเดตให้เพราะฉะนั้นเว็บไซต์อันนี้จะไม่ตายอย่างแน่นอนครับ